ลองมองโลกในมุมที่ต่าง คุณจะได้เห็นโลกที่กว้างกว่าเดิม สารคดีท่องโลกกว้าง 10 11 และ 12 พฤศจิกายน ตะลุยป่าตามหาสิ่งมีชีวิตมาเติมเต็มความอุดมสมบูรณ์ ให้พื้นที่แห่งนี้น่าอยู่ สู่ป่าธรรมชาติของเมียนมา
ผืนป่าถึงครึ่งหนึ่งที่ยังเหลืออยู่ในเอเชียอาคเนย์อยู่ที่นี่
13 พฤศจิกายน มาสำรวจครัวโลกและเมนูอาหารท้องถิ่นขึ้นชื่อ ที่ใครๆก็อยากลิ้มลอง ท่องอารยธรรมอาหาร
เมนูเนื้อสุดอร่อยและหลากหลายและผักสมุนไพรที่หอมมากๆเลยค่ะ
14 พฤศจิกายน จับตา มหาสงครามครั้งใหญ่แห่งยุโรป ที่ทำให้แผ่นดินนี้ต้องกลายเป็นแผ่นดินเลือด ท่องทั่วทวีป เรียนรู้โลกใหม่หลากหลายคุณค่า สารคดีท่องโลกกว้าง ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ 18 น.ทาง ThaiPBS